ครับผมอันนี้คือถ้วยแห่ง ก็ใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ที่ถ้าเกิดเราจับอะไรได้เนี่ยเราอธิบายฝ่ายตรงข้ามต้องทำตามนะครับ
แพ้เฉยเลย
ที่อย่างเงี้ยชนะได้ครั้งแรก ให้ทำท่านอนท่าโปรด
อุ้ยสบายจัง
ง่ายเลยเข้ามานอน
สบายจัง
ท่านี้เลยครับคือท่าเบสิกเหมือนในหนังอะ ในอุดมคติที่หยิบผ้ามานอนคุมปุ๊บไปเลย
เห็นลางๆแล้วแหละว่ามันไม่น่าจะดีถ้าเผลอตดต่อหน้าสาวสวยที่ชอบจะแก้สถานการณ์อย่างไรตดแบบ
โอ้โห แอบแล้วแบบไม่รู้อะนะ
เดี๋ยวสร้างสถานการณ์ให้ คุณอ่ะกำลังแบบเจอสาวเลยแล้วสาวคนนั้นอ่ะคุณแบบแอบชอบมานานมากเฮ้ย ที่เรียนเสกนี้ใช่ไหมอ่ะอ๋อแล้ว
เออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เขาก็เริ่มจะเขินคุณแล้วอยู่ดีคุณก็ตดออกมา
ตอนแบบมีเสียงด้วยนะ
ใช่แล้วเขาก็ เฮ้ยไม่เป็นไรคือมันเกิดขึ้นได้เออเขาพูดอย่างนี้ด้วยแล้วเขาก็แบบ คือมันไม่เป็นไรแต่ว่า
มันเป็นสถานการณ์ที่ทุเรศมากเลยอึดอัดอึดอัดสมมติว่ามันแปรดออกมาแล้วนะ
คุณ <laughs> เออแบบ
แล้วเราเขารู้แล้วด้วยเวตลกแล้วกันไปเวตลก ขอโทษแล้วก็หัวเราะ <laughs> ดีกว่าอุ๊ยขอโทษ เราตด ครับผมไปที่คำถามข้อต่อไปดีกว่า รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย
รักครั้งแรกนะครับก็คือตอนผมยังเด็กครับ
ยังไง
อนุบาล3
อุ้ยอนุบาลสามรักแล้วเหรอ
ใช่ผมรักเลยผมรักคนคนหนึ่งครับแบบว่าชอบอะแล้วผมทำทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่ใกล้เขาตอนนอนกลางวันผมก็จะลากฟูกแล้วก็ไปนอนข้างเขาตอนเต้นอ่ะงานแสดงวันแม่วันพ่ออะไรก็แล้วแต่
ไปเต้นคู่กับเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็จะ เลือกเขาเพื่อจะได้จับมือเขาแล้วก็เดินขึ้นเวทีน่าจะชื่อจ๋า
จ๋าจำพี่วอได้เปล่า
จ๋าจำได้เปล่า โรงเรียนอมรรัตน์ อนุบาล3ผมบอกเลยว่าผมชอบคุณมาก
ผมนี่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยนะ
จริงไหม
เออแล้วแบบสองคนด้วยว่าไง
จำได้ไงวะอนุบาล1ผมว่าอนุบาล3
แล้วแบบที่บ้านก็เป็นใจด้วยนะแบบให้ดอกมะลิทุกเช้าแล้วก็เอาไปให้ เอออะไรนะ
<laughs> สุดว่ะ
น่าจะชื่อไมค์ครับชื่อไมค์ไมค์กับไมค์ชื่อไมค์เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนทำอะไรอยู่แบบให้ดอกไม้ไปต่างๆนานา ไปที่ข้อถัดไปดีกว่า
คนที่คุณควงไปดูหนังในโรงหนังด้วยคนล่าสุดครับ ง่ายมาก
<laughs> คุณไง
ครับผม
<laughs> ครั้งล่าสุดก็ไปดูหนังด้วยกันเออ
ว้าว
ผมพอจะรู้คำตอบเลยอะถ้าเต้นประจำเมื่อไปดูคอนเสิร์ต EDM แต่เขาไม่ไปเที่ยวอ่ะทุกคน
แต่ ผมให้คุณตัดเลย
โอ้โห ตัดด้วยบ่งบอกถึงความเซียน
ให้คุณตัด แล้วผมจะเอาใบล่าสุด ฝากคำ3คำถึงแฟนคนแรกของคุณครับ ยิ้มหัวเราะแห้งเลย
โอ้โห <laughs> ลุ้นด้วยนะ ขอโทษครับ คำอธิษฐานเวลาไปไหว้พระ
ก็มีแบบขอให้ ถ้าเกิดแบบ มีจริงอะไรเงี้ยผมจะพูดเกริ่นก่อนในใจนะถ้ามีจริงก็ขอให้แบบ เราแล้วก็ครอบครัวคนใกล้ตัวสุขภาพแข็งแรงก่อนเนี่ยอันดับหนึ่งเลยแล้วก็
อ๋อ
ขอให้แบบมีความสุข นั่นก็คืออันดับสองก็คือรองลงมาสำหรับผมแล้วก็มีชีวิตที่สบายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เล่าเรื่องซึ้งๆที่เคยทำให้เสียน้ำตาหนักมาก
อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าเราสองคน ผ่านอะไรมาเยอะแล้วโดน ปัญหาในทุกๆอย่างอะผมรู้สึกว่าผมต้องเข้มแข็ง แล้ววันนั้นอะผมซึ้งที่ผมเข้าไปในห้องน้ำเล่นโทรศัพท์แล้วเห็นแม่โพสต์คือมันเป็นวันที่เราเคลียร์ดราม่าผ่านการสัมภาษณ์ไปเลยแล้วแม่พิมพ์ค่อนข้างที่จะซึ้งมากบ่อน้ำตาแตกเลยแบบตอนแรกผมแอบร้องไห้ในห้องน้ำก่อน จนมันนานเกินไปแล้วหลายคนมันสังเกตอะก็เริ่มแบบมาเคาะมาเรียกแล้วผมก็เอาวะต้องออกแล้วแบบล้างหน้าปึ๊บตามันแดงอะ เขาก็ทักผมก็เลยแบบจริงๆแล้วผมก็อ่อนแอนะผมก็เสียใจในทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่า ผมไม่อยากเป็นอะ แค่นั้นแหละพอละ ของขวัญชิ้นล่าสุดที่ซื้อให้ตัวเอง
และสิ่งที่ผมซื้อล่าสุดก็คือทอง ซื้อให้ตัวเอง11 บาทครับ เล่าประสบการณ์หน้าแตกในที่สาธารณะครับเอาเรื่องที่แบบอายที่สุด
ที่สุดมัน
คนแบบเยอะๆประกวดดาวเดือน ผมชอบมากเลยผมกลับไปดูคลิปเก่า
ปวด
เขาทำท่าเนี้ยครับเดินไปแล้วก็ <laughs> เดินออกไป
มันประกวดเหมือนกันแต่คราวนี้มันเป็นประกวดแกล้งเขาเรียกดาวเทียมก็คือเอาให้ผู้ชายแท้ๆไปแต่งหญิงคือผมมันพอสนิทกับพวกรุ่นพี่ที่เป็นกรรมการอยู่อย่างเงี้ยแล้วคือรุ่นพี่มันตั้งใจกวนเอาผมเข้าไปในรอบหลังๆจนผมไปชนะประกวดเขินแล้วอายมากเพราะว่าคนทั้งคณะมาดู ถ้าคนที่อยู่ข้างๆคือคนที่เราอยากขอเบอร์หรือไลน์ให้สาธิตให้ดูว่าจะเข้าไปขอยังไง
โทษนะครับพอจะรู้จักไหมว่ารถสายนี้มันไปไงผมไม่เคยไปตรงนี้มาก่อนนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อจริงไหมครับแล้วเป็นคนอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหมครับเรียนอยู่ตรงนี้เหรอใช่ปะ
ใช่เรียนอยู่แถวๆนี้ครับก็ขึ้นรถ
อ๋อ
ค่ะ
กลับกี่โมงครับ
เริ่มถามเยอะไปแล้วนะ <laughs> บางทีอ่ะ
คือผมไม่รู้ไงว่ารถเนี่ยมันจะผ่านมาไหมถ้างั้นผมขอไลน์ไว้ ถามรายละเอียดได้ไหมผมเพิ่งมาใหม่
แน่
<laughs>
<laughs> อีกแล้วเหรอเล่าเรื่องอีกแล้วเหรอ
เล่าเรื่อง <laughs> เล่าเรื่องที่เคยถูกครูลงโทษตอนเรียนมัธยม
วัยรุ่นคือรักเพื่อนเลยแบบไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้มันมีปัญหาอะไรกับคนนอกโรงเรียน แล้วทีเนี้ยเพื่อนมันโดนล่อให้ไปถึงถิ่นเขาด้วยซ้ำอะนั่งแท็กซี่กันไป3-4 คันอะค่าแท็กซี่300อ่ะเพื่อไปหน้าโรงเรียนเขาอ่ะผมไม่ถึงก่อนแล้วแบบ
<laughs> แล้วเขาก็แบบ
ไม่มีที่หลบอ่ะผมมาอยู่ฝั่งนี้แล้วแก๊งมันทั้งหมดอ่ะมันก็น่าจะประมาณ30-40เหมือนกันนะแล้วแบบเดินมาเจอกันอ่ะแล้วผมแท็กซี่คันแรกอ่ะอัดกันได้มาประมาณ5 คนอ่ะก็เลยเจอทางนี้แล้วเดินหลบเข้ามาข้างในก่อนเผอิญว่าข้างในมันเป็นทางตัน พวกนี้เห็นแล้วแบบเดินเข้ามาแบบปิดหลังอ่ะแล้วแบบ ผมแบบกับเพื่อนอ่ะ วันนี้แหละกูตายแน่ <laughs> วันนี้ ไม่รอดแน่ว่ะ5 คนกับ30 คนอ่ะมันไม่ได้อ่ะ ไม่แล้วเพื่อนผมอีก2 คนอ่ะ ปวดฉี่ไปแล้วอ่ะแบบเฮ้ยกูเข้าห้องน้ำก่อนนะอีก2 คนเข้าไปหลบในห้องน้ำก่อนแล้วอ่ะเหลือยืนอยู่จริงๆ3 คน แต่ดีที่ฝั่งนู้นเดินมาแล้วแบบว่า เฮ้ยเอาไงจะตัวตัวเปล่าผมก็แบบอุ้ย เวจิตวิทยาตัวตัวแบบนี้กูรอดแล้วเอาได้ดิเดี๋ยวมึงรอเพื่อนกูก่อนเออเดี๋ยวมึงรอก่อน แล้วเรื่องมันถึงโรงเรียนระดับโรงเรียนครูก็มาคุยกันแล้วแบบทั้งกลุ่มอ่ะโดนออกไปหน้าเสาธงแล้วแบบเขียนทันบนกันหมดเลยก็เลยแบบเออมันคือครั้งสุดท้ายที่จะมีปัญหาอะไรแล้วแบบ ข้ามไปตั้งใจเรียนดีกว่า ตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
โอ้ยเป็นผมเจอ30 คนผมต่อยเปิดก่อนเลย
อืม อืมเก่งเกิน
เรียกเขาว่าอีกา
นี่ก็เก่งเกิน
โดดโดด